เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมง โอ้ยจะโดนอะไรครับโดนแล้ว
ต้องการจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนที่พัทยาประทับใจเราไหม
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่
ไม่อยากจะเชื่อเขาไปกันต่อ
ตื่นละ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงกว่า เราไม่ได้ตื่นเช้าอะไรงั้นเดี๋ยว วันนี้วันพุธเดี๋ยวรอเพื่อนมารับนะครับ ตอนเที่ยงไปด้วยกัน แล้วก็ไปถึงสนามภายในเย็น โอเค ไปกัน โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ไปสนามแข่ง มันก็ต้องเอาอุปกรณ์แข่งไปเนาะ ถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อแรกเลยก็ชุดแข่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์แข่งเนาะ จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นอะไร แต่ว่าถ้าอุปกรณ์แข่งทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าเดียวกัน แยกกับเสื้อผ้าไปเลย มันก็ก็สะดวกดีครับ ก็มีไว้ก็ดี บางคนก็มีวิธีพับชุดแข่งต่างกันไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยใช้วิธีม้วนเอา เพราะรู้สึกว่ามันประหยัดพื้นที่ พอม้วนมาอย่างนี้ปุ๊บก็ใส่ ที่เหลือบาน ชุดกันไฟ อันเนี้ยซับในกันไฟ ก็จะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับ มีไว้หลายตัวก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต้องพึ่งร้านซักแห้งกัน เวลาไปแข่งทีเนี่ยมันก็หลายวัน เราจะเอาเหงื่อตัวเองตั้งแต่วันพฤหัสไปใช้จนถึงวันอาทิตย์มันก็จะ ยังไงอยู่ อันเนี้ยเขาเรียกว่า Hans Device Hans Device นะครับ Hans อันนี้เป็นของ Short Racing ก็ใช้มาตั้งแต่แข่งครั้งแรกเลย Hans เนี่ยเป็นอุปกรณ์ไว้กันเวลาสมมติว่ามีการรถชนหน้าตรงเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะกันเขาเรียกว่าอาการ whiplash นะครับ ก็คือการคอสะบัด เอ่อ หลีกเลี่ยงการบาดเจ็บสาหัสได้ ก็ ต้องมีไว้ครับ ถุงมือบาลาคาว่านะครับ บาลาคาว่าใส่หัวก่อน ก่อนจะใส่หมวก อันนี้ก็หมวกแข่งของผมก็เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ มีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ข้างในด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้กับระบบของ Stilo ที่จะใช้ในรถแข่งครั้งนี้นะครับ อุปกรณ์สื่อสารเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราตกลงกับทีมมายังไง จะใช้อุปกรณ์ระบบไหน ก็คุยกันให้รู้เรื่องครับ หรือบางคนก็อาจจะคลาสสิกเลย ก็เป็นระบบสัญญาณมือหน้าผิดก็ได้ ใส่ไป พวกหมวกกับถุงมือผมจะใส่ไว้ในนี้ประหยัดที่ดีรองเท้า นี่รองเท้าแข่งโอ้โหเยอะมากถุงเท้านะครับ จะมี เอฟ ไอ เอ กำกับอยู่ด้วย เพื่อที่จะบอกว่า อันเนี้ยเป็นถุงเท้าที่ใช้ในการแข่งขันรถยนต์กันไฟได้นะครับสำคัญสุดเลยไม้แขวน อ้าวไม่พอ พอ ไป โอเคเราขึ้นรถกันแล้วนะครับกำลังเดินทางไปบุรีรัมย์โดยมีจุดแวะพักเป็นร้านเจสุกมแปดนะครับผมเหมือนเป็นพิธีหนึ่งที่ ถ้าไปมันต้องกินอ่ะด้านคนขับนี้ก็ชื่อเจิ้นนะครับผมก็เจิ้นก็จะเป็นเพื่อนที่ขับด้วยกันมานานแล้วกับผมกับ Bom แล้วครั้งนี้เขาก็จะไปในฐานะเดอะแบกของอีโคเบอร์ห้าหนึ่งสองนะครับโดยที่เจิ้นจะเป็นผู้จัดการทีม
ด้วย
สำรองเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
สำรองผู้จัดการ
sub manager อีกทีนึง นะครับผมโดยที่ตัวจริงก็จะเป็นชื่อพี่ Ahm นะครับจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวอีกทีนึงผมก็ตื่นมากินลาบเป็ดนะครับ
ตื่นมากินลาบเป็ดเดี๋ยวมึงจะนอนทิ้งกูเลย
ครับก็ สู้ๆนะเจน บ๊ายบาย
แวบ จอดไหนจอดไหน จอดตรงนู้นเลยได้ป่ะ
ถ่ายถ่ายโฆษณาก่อน อันนี้อันนี้เจสุนะครับ นมย่างกับลาบเป็ด บอกด้วยว่ามาจากนัด เดี๋ยวบอกเอาค่าคอม
มึงโชว์ มึงโชว์กล้องอะแม่งจะหมดอยู่แล้ว
ถ่ายไม่ทัน อร่อยไป ก็ตอนนี้นะครับ เหมือนโบฮีเมียนแรปโซดี้เลยว่ะ
ไปสิ
จากอุณหภูมิในจอนะตอนนี้ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบห้า สวยสัส โอ้กระจกมันเลิกแบบโอ้โห
ก็ซัดมา
ลงมาแรง อ่าเหนื่อยเหนื่อยไหมครับคุณเควิน
วินหนาว ใช่หนาว
หนาว ถามเหนื่อยตอบหนาว อะไรของมึง
เหนื่อยไหมไม่ชินแล้ว
ชินแล้ว
<laughs> ขับทางไกลชินแล้ว
ต้องงั้นดิ
ไม่เราแต่เรามีวักแวะแวะไม่ใช่วักแพะแวะพัก
วางแพ้ผวนเฉย เออ
แวะพักไงกลางทาง
แวะพักที่เจสุเข้าที่
เออมันครึ่งทางพอดี
เจสุ
นั่นน่ะดิอ้าว
สวัสดีครับพี่ปิง
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับทุกคน
ครับ
ไปไหนครับพี่ไหนเขา
กินอ่ากินแล้วพี่
จอดไหนดิจอดไหนวะ
ตอนเที่ยง จอดหลังเต็นท์เราเลยแล้วกัน
เต็นท์เราอยู่ไหนอะ
นาสตาร์เกียร์เบอร์อะไรแล้วเนี่ย
สตาร์ แต่กูว่าอย่าบอกกูว่าเลยมาแล้วแหละ อุ้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ้าว ขับเร็วว่าอย่างเงี้ย
หายไปไหนต้นหนึ่ง
เออ
ได้งานพอดีเลย
ให้ทำอะไรครับพี่
ขึ้นรถ เอายาวล้อไปใส่ยาง
ขึ้นรถ ข้างนอกเหรอหรือตรงไหน
ใช่ข้างนอกพี่เห็นมีออโต้แบกอยู่ตรงเนี้ยได้ปะ
เดี๋ยวผมโทรถามก่อน
มาสามเดือนสี่เดือนต้องการจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้บูนและช่างทุกคนที่พัทยาประทับใจเราไหมแล้วพี่บูนไม่มาดูแล้วถ้ามันสำเร็จแล้วผมไม่มีพี่คอยกอดไว้เฮฮาตอนผมชนะเนี่ยผมรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งมาเถอะเชื่อผม
พี่เดช ขอ กดอันไม่ทันขออีกทีพี่
ว้า เร็วอ่ะโอ้หมด
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
feel เลย
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะพี่บุญได้ยินแล้วนะ
พี่ให้มึงพูด
เอ้าพูดแทนใจผมไปหมดแล้ว
อ๋อใช้ใจหมดแล้วนะกูจากใจทั้งนั้นนะที่พูดมาเนี่ย
มาถึงสนามยังไม่ทันเห็นพิษ ก็มีภารกิจ
ต้องแบกก่อน ก็
มาถึงก็ได้ใช้บริการออโต้แบกบุรีรัมย์ก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ใน pit ที่เรายังไม่เห็นเนี่ย รถแข่งเราจอดไว้แล้วเอ่อเตรียมติดสติกเกอร์นู่นนี่นั่นไว้แล้วแต่ว่ายางเนี่ยต้องเอามาเปลี่ยนซึ่งในบุรีรัมย์นาทีนี้เราจะพึ่งพาใครได้อีกนอกจากออโต้แบกนะครับผม เออเราก็ใช้
แล้วแต่มึงเลยครับ
เราก็ใช้งานพี่เดย์
เนี่ย
ทำงานก่อน แบรนด์ Quality Spirit จานอาร์มนะครับผมก็เป็นมันสมองของทีม
ไอ้เหี้ยถ่ายวันดีๆก็ได้วันนี้ไม่ต้องถ่ายหรอก
แล้ว ไม่ต้องผ่าน
เออถ่ายวันดีๆดีกว่า
วันวันดีๆนะ
มึงแค่มึงแค่เอาไปตัดเป็นหนึ่งเป็นเป็นมึงไม่ได้ลงทุกวันนี่มึงลงมึงลงเป็นทริป
เก็บไปก่อน
เออนี่นอกจากมึงเป็นภาระไปรับมันแล้วเนี่ยอ๋อมันเป็นภาระมึงไปรับมันแล้วมึงต้องเป็นภาระมึงมึงสร้างภาระให้มันถ่ายวิดีโอมึงอยู่เนี่ยเออนี่มึงโคตรภาระเลยนี่หว่ามึงย้ายไปอยู่มีเดียปะไม่ต้องขับ
ฮะ ไม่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 
เออมึงย้ายถือกล้อง
ก็ประมาณนี้แหละครับทีมทีมผม
แล้วแล้วไปพี่เล่าวันไหนไปพี่เล่าไปพี่เล่าวันไหน
ยังยังไม่จบฮะ
เออพรุ่งนี้ป่ะวันเสาร์เออ
วันนี้มาส่งเติ้ลเออ เดี๋ยวไป อะไรวะ แล้วก็ อันนี้นะครับจานโจ เออประมาณนั้นแหละ
เข้าเลย
โอเค รถคู่บุญผมที่วิ่งกันมาทั้งปีจะฝากภาระไว้แค่เท่านี้แล้วก็กระโดดไปขับคันนู้นต่อก็เป็น รถ Toyota Altezza ที่วิ่งใน Division สองเครื่อง สาม เอส ทำเครื่องมาแล้วแต่ว่ารอบนี้ทำ body part ใหม่ by a r t นะครับ นี่ Race Part by a r t ทีม Inner Line นะครับผม Proudly Present มากกับ ชุดกันชนหน้าเนี่ยแม่งโคตรหล่อ
หล่อจริงอันเนี้ย
นะ เท่าไหร่ แต่ทีมผมน่ารักทุกคน เอาค่ะ เดี๋ยวเต้นมันจะเฉิดฉายรอบนี้อย่ามาพูดอย่างนี้
หางยาวขนาดนี้แบตมึงอยู่ได้ทนทานขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแบงค์ผมมี
ยอดเลยว่ะนี่เดี๋ยวขับไปพูดไปรถ
เออ
เฮ้ยใส่เสียงที่หลังได้อ๋อลืมไป
อ๋อไวโอเวอร์เอา
เออไปไปใส่เสียงที่หลังได้ทำปากไว้ขบุกขมิบไว้ก็พอ
เอาหมวกหน้าเต็มมาคืออะไรเออ
อ๋อหัวหน้าเต็มมาอ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆทีมงานก็เดี๋ยววันนี้เขาจะ เอ่อเปลี่ยนล้อยางมาละที่ออโต้แบ็กตะกี้เนาะเดี๋ยวเอายางขึ้นขึ้นรถแล้วก็ตั้งศูนย์เตรียมสำหรับการซ้อมในวันพรุ่งนี้นะครับผมคันนี้ก็เช่นกัน ก็ยังไงก็ ในพิทเราก็จบประมาณนี้เดี๋ยวว่ากันต่อ
ตาของมันพ่อมึงเอาไป เอาเอาไปเอาไปเอาไปลองอะไรอ่ะ
ครับก็นี่นะครับปัญหาของคนเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบ
มันต้องแปะด้วยกัน อ่า
ต้องมีอะไรมาลองตูดไปเยอะๆเดี๋ยวเราจะขนอุปกรณ์ชุดแข่งส่วนตัวพวกนี้ไปไว้ที่พิทเพราะว่าตอนเช้า มีงานต้องทำเลย เนี่ยเหมือนถือธงทัวร์เลยว่ะตามมานะครับ
ลืมกุญแจรถ ใช่
แปดครึ่งนี่แปดจะสี่สิบแล้ว
กินอะไร ดึกไปหน่อยเมื่อ
กี่โมงกี่โมงที่นอนอ่ะ
ตีสามไม่นอนไม่หลับ ใกล้ๆคริสโก้ใช่
ฮะ
ไปปั๊มใกล้ๆคริสโก้ใช่
เอ่อ ไม่พี่เออใช่ใช่ปั๊มใกล้ๆโก้
อย่างมากก็ ไป สายแล้ว โอ้ไม่สายนะโมเก้าโมง
แปดครึ่งถึงเก้าโมงก็ใช้โควต้าคุ้มจ้ะ
สวัสดิ์คุณสวัสดิ์คุณสวัสดิ์ครับ
เย้
ฮะ
เควินซังกำลัง fitting เบาะ ที่กำลังจะลงไปวิ่งในรุ่น ดี ห้า นะครับ เนื่องด้วยความที่เขามีภาวะหมอนรองกระดูกอักเสบ
แอล ห้า เอส หนึ่ง
แอล ห้า และ เอส หนึ่ง
เออเออก็นั่นแหละครับ อายุเลขสามปุ๊บไปทันที
ครับ
แข่งรถโดนชนไม่เคยเป็นอะไรเลย ตีกอล์ฟวันเดียวเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ยมาทำอะไรครับวันนี้ มาเที่ยว มาเที่ยวเหรอครับ มาดูเสพสั่งได้
โอ้ยเหี้ยทำไมเล่นลูกไอ้สัตว์
โอ้ยไหนโทรไม่ขึ้นเลยแรงขึ้นแม่งมาเลย
รถกระบะ
ตัวจะขึ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ป้ายทำโทษจะยื่นที่ซุ้ม finish เชียวนะครับ ก็ยังชูป้ายนั้นอยู่แต่
อะไรพี่ ผมชอบนักไดทูเนี่ยผมชอบ
ตรง สตาร์ทจะมีจอนี้ขึ้นนะครับเป็นการช่วยบางทีนักแข่งเราบอกว่าเราออกโค้งสิบสอง
โดนประจำโดนทุกปีไดทูเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไง โดนลงโทษตลอด
มา เรามองไม่เห็น ซุ้ม finish ว่าขึ้นทำโทษอะไร แต่อันเนี้ย
ถ้าออกโค้งแล้วนี่ไงไดทู
คุณผ่านไปตรงเส้นสตาร์ทคุณชัดเจนมาก มันจะขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ
ครับก็ตอนนี้เป็นการ
โอเค อันนี้ก็คือ
เรียกว่า ประชุมนักแข่ง
Misano Curve Misano Curve เป็น curve ถ้าใครที่เคยวิ่งที่นี่แล้วก็คือตอน MotoGP
นักแข่ง เอ่อแจกแจงรายละเอียดเรื่องอ่าการลงโทษ
เนี่ย มันมีเราต้องสร้างสาม
อ่าข้อควรระวังกับกติกาพื้นฐานทั่วไป
สามโค้งคือตอนนี้มีหนึ่งสี่ แปด นะครับหนึ่ง
ก็
สี่ แปด
ประชุมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีการซ้อมต่อ
อย่างที่บอกว่าปลายของ Misano Curve มันสูง ห้าเซนติเมตร
อาจารย์ตู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ลงไปซ้อมด้วยกัน
ถ้าใคร
โอเคตอนนี้นะครับเราลงมาพาแข่งนะครับ walk track ผม walk track มันก็คือการ พาดูพวก marking ต่างๆ เช่น จุดเบรกจุดเลี้ยว apex exit อะไรพวกนี้ครับผมก็เก็บรายละเอียดกันมันมีเรื่องรายละเอียดพื้นผิวของสนามมีเรื่ององศาของถนน นะครับเท ออกเทเข้ายังไงก็ นี่จะเป็นรายละเอียดนะครับพาไปดูกัน บิฟครีมนะครับ ก็นี่นะครับหนึ่งบิฟครีม
ครับพี่ มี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 
นี่ ได้เลยพี่
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ อันนี้พี่หนึ่งเลี้ยงใช่ไหมครับ เฮ้ย